ยงปรบมือนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวขอนแก่นที่น่ารักนะค่ำคืนนี้ค่ำคืนที่ หก ของงานนะคะ กินเที่ยวใช้กับโครงการหนึ่งใจให้ประชาชนนะคะ โดยเอ่อ Miracle of Life นะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาสโบซูเปอร์วาเลนไทน์ได้มารับใช้วันนี้แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ทักทายกับผลงานเพลงแรกเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของซูเปอร์วาเลนไทน์
ครับผม ครับ
featuring กับพี่บอลเชิญยิ้มนะคะ ภายใต้สังกัด Top Line Music Diamond Studio นะ ชื่องานเพลงว่าเปิดตัวเปิดใจก็มาดีคะฝากทุกๆคนพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่เข้าไปเป็นกำลังใจให้พี่โบทาง YouTube ของ Top Line Music Official นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ผ่านไปกับสีสวัสดิ์แบนด์แหม คุณโจ๊กเขาปล่อยมุกออกซะหมดแล้วหนูไม่รู้จะเล่นอะไรละคืนเนี้ย
เขาขายหน้าตาขายมุกสองอย่างคนเนี้ย
แน่และ ทำงานเสร็จแล้วไปแอบคุยโทรศัพท์แล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมากินเยอะ
เดี๋ยว
ขอเวลาสามนาทีสิบกว่าคนในสามนาทีเดี๋ยวโทรไปบอกให้หมดก่อนเลย
เคลียร์ก่อนแป๊บหนึ่ง
ได้ได้
นะอ่ะก่อนที่จะสนุกกันกับพี่โบแล้วก็สีสวัสดิ์แบนด์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตส่งงานเพลงช้าๆ ซึ่งเป็นซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองสักหนึ่งงานเพลงละกัน เพลงนี้พิเศษสำหรับคนที่มีแฟนใหม่แล้วโคตรดี แฟนใหม่โคตรดีค่ะ